สวัสดีครับ วันนี้รุ่งครับอยู่ที่ตำบลบางเตยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีรุ่งครับพามาดูที่ดินแปลงสวยแปลงงามแปลงนี้แบ่งไว้เรียบร้อยแปลงละหนึ่งไร่นะครับสนนราคาพิเศษมากแถมฟรี หลายๆอย่างนะครับเงื่อนไขก็พิเศษ ราคาก็พิเศษรุ่งครับจัดให้นะครับรุ่งครับพามาดูที่ดินด้านหลังนี้นะครับสาธารณูปโภคพร้อมนะครับไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงทุกแปลงแล้วก็ถนนยกเป็นสาธารณะกว้างแปดเมตรแล้วก็รุ่งครับลงถนนคอนกรีตให้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ดินและฟังรายละเอียดเงื่อนไข พิเศษพิเศษราคาพิเศษพิเศษกันนะครับตำบลบางเตยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีเดี๋ยวเชิญครับ ครับนี่เลยแปลงแรกนะครับติดถนน ลาดยางแบบนี้เลยนะครับแปลงแรกติดถนนลาดยางแบบนี้นะครับถนนลาดยางนี้ถนนลาดซอยลาดบัวนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าซอย ซอยโรงหล่อนะครับซอยโรงหล่อแปลงนี้เลยติดถนนลาดยางแบบนี้นะครับหน้ากว้างสวยมากนะครับหน้ากว้างติดถนนลาดยางสี่สิบสี่เมตร สี่สิบสี่ สี่สิบห้า เมตรโดยประมาณนะครับและลึก เจ็ดถึงแปดสิบ เมตรแปลงแรกแปลงนี้มีเนื้อที่สองไร่นะครับที่ดินรุ่งครับถมไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดถนนซอยถนนด้านนี้ถนนข้างนะครับก็คือถนนสาธารณะกว้างแปดเมตรรุ่งครับลง คอนกรีตให้แน่นอนนะครับแล้วก็ไฟฟ้านี่ครับไฟฟ้าสามเฟสเรียบร้อยนะครับแล้วก็ประปาผ่านหน้าแปลงทุกแปลงแปลงนี้สองไร่นะครับสองไร่สนนราคาพิเศษจริงๆนะครับพิเศษมากนะครับรับไปเลยหกล้านบาทนะครับแปลงนี้มีมูลค่าหกล้านบาทแปลงนี้ เงื่อนไขพิเศษนะครับพิเศษยังไงนะครับแปลงนี้ถมไปเรียบร้อยอย่างนี้นะครับรุ่งครับ ขายในราคาหกล้านบาทแต่ เปิดเงื่อนไขพิเศษก็คือสามารถผ่อนกับทางเราเจ้าของได้เลยนะครับผ่อนกับทางเราเจ้าของไม่ต้องผ่านแบงค์ไม่ต้องเช็คบูโรนะครับ เงื่อนไขพิเศษมากนะครับ ผ่อนกับทางเราได้ถึง สี่ปีนะครับฟรีดอกเบี้ยสี่ปีไปเลยนะครับท่านที่ สี่ปีบอกว่ายังไม่ไหวนะครับนะเร็วเกินไปทักมาคุยมาเจรจาต่อรองกันได้เลยครับเรื่องราคาระยะเวลานะครับ เบื้องต้นผ่อนฟรีดอกเบี้ยสี่ปีไปเลยนะครับนี่ครับสวยงามครับแล้วก็แปลงถัดไปนะครับเป็นแปลงละหนึ่งไร่นะครับแปลงที่สองลุงครับขายไปแล้วนะครับไฟฟ้าประปาพร้อมมากนะครับ แปลงที่สาม สี่ ห้า หกนะครับที่ท่านเห็นด้านนั้นด้านในลึกๆนะครับแต่ละแปลงหน้ากว้างนะครับ ถ้าหน้ากว้างฝั่งนี้สามสิบห้าคูณสี่สิบสี่เมตรโดยประมาณนะครับ สาม สี่ ห้า หกแปลงละสองล้านหกนะครับไร่ละสองล้านหกแปลงละหนึ่งไร่นะครับเพียงห้าแปลงสาม สี่ ห้า หกนะครับแปลงสองแปลงนี้ขายไปแล้วนะครับแล้วก็ <coughs> เงื่อนไขเดียวกันครับ ผ่อนกับทางเราเจ้าของได้เลยสี่ปีนะครับฟรีดอกเบี้ยกันไปเลยนะครับแล้วก็ ทักมาคุยมาเจรจากันได้เลยแล้วก็ แปลงนี้พิกัดนะครับตำบลบางเตยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ ห่าง มหาวิทยาลัยชินวัตรนะครับนู่นที่ท่านเห็นลิบๆนะครับเห็นหอคอยห่างเพียงสองกิโลเดินทางเพียงสามกิโลหรือว่าอยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยชินวัตรนะครับแล้วก็ห่างถนนกาญจนาภิเษกทางหลวงหมายเลขเก้าเนี่ยเพียงเก้ากิโลนะครับห่างตัวเมืองปทุมห่าง ขนส่งนะครับสิบกว่ากิโลนิดๆนะครับ แล้วก็ห่างกรุงเทพเดินทางจากกรุงเทพเพียงไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะทำธุรกิจเก็งกำไรสร้างที่อยู่อาศัย สร้างโกดังสินค้าได้เลยครับถมไว้เรียบร้อยที่ดินนะครับ ทุกแปลงหันหน้าทิศตะวันออกนะครับทุกแปลงหันหน้าทิศตะวันออกนะครับสวยงามตามท้องเรื่องหน้ากว้างสวยงามครับสามสิบห้าคูณสี่สิบ ห้าโดยประมาณนะครับ เงื่อนไขพิเศษจริงๆผ่อนกับทางเราเจ้าของฟรีดอกเบี้ยสี่ปีเจ็ดแปลงสุดท้ายนะครับแปลงที่หนึ่งแปลงที่หนึ่ง สองไร่นะครับหกล้านบาทนะครับแล้วก็แปลงที่สาม สี่ ห้า หกแปลงละหนึ่งไร่สองล้านหกแสนบาทนะครับวางดาวกับทางเราทำสัญญากับทางเราผ่อนกับเจ้าของเราได้เลยนะครับหรือว่าท่านที่พอมีกำลังนะครับ ยื่นแบงก์ก็ยังได้นะครับนี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับแปลงที่เจ็ดเนี่ยมีเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานกว่าๆนะครับนั่นก็สี่ล้านนะครับแล้วก็แปลงที่แปดเนี่ย สามไร่กว่านะครับสนใจ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก รุ่งครับจัดให้ ราคาพิเศษเงื่อนไขพิเศษทักมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ